สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กั้งชิลไกด์นะคะ
แล้วก็แนนซี่ชิลไกด์ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะแนนซี่
ตอนนี้นะคะพี่กั้ง เราอยู่ที่ ไหนม่ง
<laughs> มันไม่คือ
ไหนม่งไหนม่ง ไม่คือเลยท่า
<laughs> มันไม่คือ
นขอซาวแท็กจากพี่กั้งดีกว่าค่ะพี่กั้ง
บ้านไหนม่ง
เออทำไม่ได้จริงๆนะเอา
บ้านไหนม่ง
ขอความหมายหน่อยพี่แปลหน่อย มันคืออะไรคะแปลว่าอะไร
ก็ บ้านที่แบบว่าอยู่ในป่าในดงอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่พูดถึงความหมายก็จริงนะคือตรงตามความหมายคือตอนนี้นะคะ
อืม
เพื่อนๆค่ะเราอยู่ใน เหมือนอยู่ในป่า
ใช่
ในดงได้ไหมในแบบ
ใน
ลำธารเกี่ยวปะอะไรประมาณนี้เนาะ
เออ ใช่ใช่
คือมันธรรมชาติจริงๆอะเดี๋ยวมีเสียงนกเดี๋ยวมีเสียงน้ำนะคะแล้วก็ บ้านในหมงซึ่งที่นี่ก็ชื่อบ้านในหมงเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาแบบจริงๆก็คือต้องมีขออีกที
บ้านไหนม่ง
โอเคค่ะสำเนียงต้องอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> ทำไม่ได้ทำไม่ได้เดี๋ยวโยนเดี๋ยวโยน บอกกันเลยนะคะว่าตรงนี้สัญญาณอาจจะมีการ
อืม
ติดขัดบ้างยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็บอกกันได้ว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าสัญญาณเราจะช่วงนี้ไม่ค่อยดีแต่เราอยากจะให้เห็นบรรยากาศสดๆจากที่นี่เนาะพี่กั้งเนาะก็เดี๋ยวคืนนี้นะคะเราก็จะพักกันที่ใน
ใช่ค่ะ
<laughs> มงอะ มงหนูไม่กล้าออกมาหรือจะมงอะ
แล้วพี่ก็ลุ้นว่าไอ้ยแกจะพูดหรือเปล่าวะ
เอาเหรอเอาเหรอ
เออ
ตอนนี้เลย
ทำอะไรอ่ะ
หนูจะขาว
อันนี้ไอ้ไม้ท่อนๆนี่คืออะไร
ขอโชว์หน่อย นี่คือทานาคาและเรากำลังแช่น้ำอยู่ในบ่อน้ำร้อน
อ๋อ
ก็เป็นหนึ่งในกิ่จกรรมของที่นี่ค่ะพี่ให้กับคนที่มาพักที่นี่
ใช อืม
ขาวไปขาว มันเป็นทานาคาแบบยังไม่ได้ขูดออกมาเป็นผงอะคือเรามาขูดเอง แล้วก็พอกผิวแช่น้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเตาฟืนเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ปะ ต้มเอาไว้ให้นะคะ เพลินเพลินขูดเพลิน
ทักทายทุกคนเลยค่ะ
เมิร์ดมีไม่ใช่ สวัสดีค่ะคุณก๊อฟโอ้โหเต็มเลยอ่ะแป๊บนึงไม่ทันคุณปากกาสิทธิ์สวยครับดอกไม้ข้างๆอุ้ยทับหงาย
อ๋อ
หนูทับหงายสวัสดีค่ะใครอีกเอ่ยคุณมาริเอ็กซ์เงียบสงบมากๆครับจริงค่ะ
จริงค่ะ
คุณกบเหรอคะชัดมากเลยโอ้ยขอบคุณค่ะบอกได้นะคะแต่ว่าก็ต้องขออภัยล่วงหน้าเหมือนกันบางทีอาจจะมีขาดหายบ้างนิดหน่อยชัดแจ๋วไม่มีสะดุดสวยพี่เบิร์ดมาอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ
คุณอ้อมมาอีกแล้วไลฟ์เมื่อไหร่มีของกินตลอดยังกับตอนนี้
ยังไม่มีเลย
เป็น
แต่ว่ามีนะ
เอาก็มีเนาะแต่ว่าตอนนี้นะคะขอคิดว่าตัวเองสวยไว้ก่อนสวยๆแช่น้ำร้อนสวยๆกับบรรยากาศสวยๆจริงๆค่ะที่นี่อยากให้เห็นมากกว่านี้พี่กั้งไปไหม
อืม อ่า ไปค่ะเดี๋ยวนะ
ไปนะคะ นี่แหละคือความยากแล้ว
เดี๋ยวนะคะ
พี่กั้งเอาก่อนอ่ะพี่กั้งขึ้นก่อน
พี่ขึ้นทางโน้นพี่ขึ้นทางโน้นนะ
ขึ้นทางนู้น พี่จะไปทางโน้นงั้นน้องจะไปทางไหนดี
มาทางนี้ค่ะได้ไหม
แป๊บนะ เดี๋ยวนันตามไปได้ปะ
ได้
แล้วทางนี้แล้วกัน โอ๊ย ของพี่ไม่โดนแต่ของแนนอะ
แนนอยากซื้อมือถือใหม่นะ
เออใช่เพราะว่ามีแต่เคสตอนนี้
<laughs> คนอะไรก็ไม่รู้แบบว่าเคสมือถือสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องก็เลยไปซื้อเคสมือถือมาก่อนแต่ยังไม่มีมือถือนะคะ
แต่ไม่มีโทรศัพท์
ตรงนี้ก็เป็นมุมชิลๆเนาะแนนอีกมุมหนึ่งของที่นี่นะคะ
ใช่ เป็นมุมชิลอีกมุมหนึ่งนะคะ
พี่นั่งดีกว่า
ก็ บ้านในหมงเนี่ยเปิดมาจริงๆยังไม่ถึงปีดีนะแต่ว่า
ใช่
แนนว่ามันมีเสน่ห์มากคือเขาทำคอนเซปต์ดีอ่ะเขาให้เราอยู่กับธรรมชาตินะคะเมื่อเรามาถึงที่นี่เห็นตรงเนี้ยลำธารตรงเนี้ยจริงๆเราสามารถที่จะล่องแก่งไปได้ล่องแก่งแบบลอยคอตัวเองไปอะค่ะเขาจะมี
อืม
นี่เรียกว่าโดนัทห่วงยาง
ห่วงยาง <laughs> เห็นแมงกองกินไหมคุณ
ห่วงยางอัน ห่วงยางอันใหญ่มากแล้วก็ลอยคอไปเถอะลอยไปเลยไปถึงไหนแล้วพี่
ถึงปากซอยอ่ะ
ลอยไป ปากซอยซึ่งซอยไหนไม่รู้
ใช่ปากซอย ซอยนู่นอ่ะ
แต่ช่วงนี้ลอยไม่ได้เนาะแต่จะตื้นเขินเกินไปหน่อยต้องมาช่วงไหนดีคะสักแบบ
น้ำน้อยไปหน่อย สัก
ธันวามกราปะ
ธันวาพฤศจิกาธันวาแถวนี้นะคะ
น้ำขึ้นขึ้นสูงสูงก็จากเนี่ย
ใช่
ไปโผล่อาจจะไปผ่านรีสอร์ทอื่นๆยังได้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะก็ชิลๆดี นะโอเคให้ดูจุดนี้ก่อนก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมแช่น้ำร้อนก็ได้ล่องแก่งก็ได้หรือจะแค่เล่นในลำธารอย่างที่เราเล่นกันวันนี้ก็ได้นะคะพี่ก้าง
อืม เล่นน้ำ ใช่ วันนี้พี่โดนแกล้งด้วย
พี่ ทำไมพี่
โดนแบบว่าเอาน้ำแบบ
เฮ้ย พี่ก้างโดนจับไปอยู่ในดงของลูกออสที่ตัวเท่านิ้วโป้ง
<laughs> พี่กลัว
เพื่อนๆพูดจริงๆ คือกลัวนางกลัวแล้วนางก็รู้สึกว่าแบบนางจะจมน้ำทั้งที่น้ำเนี่ยโอ้โหแค่แบบ
พี่กลัว แค่นี้ แค่นี้
สนุกมากวันนี้นะคะ เมื่อกี้เหมือนเครื่องจะค้างเราเล่น
เดี๋ยว เราพาไปดู ห้องแรกของที่นี่กันนะคะ
ใช่ใช่ก็คือที่นี่นะคะจะมีอยู่เดี๋ยวนับกันนะ1
อืม
2 3 4 4ห้องพักนะคะ4แบบแต่ว่ามี2ราคา
ใช่ค่ะ
ก็จะแบ่งเป็นหลังแรกที่สร้างขึ้นมาเลยนะคะบ้าน ระเบียงน้ำเดี๋ยวเราพาไปดูตอนนี้เราพามาดูหลังที่
กระเจิ ม
นันชอบมากชอบกระโจมมากเป็นแบบโบฮีเมียน หรือไม่ต้องโบฮีเมียนก็ได้อะ <laughs> อันนี้นะคะราคา 1,950 บาทรวมอาหารเช้าค่ะพี่ก้างราคานี้
ดีนะเนี่ยเดี๋ยวพี่เปิดนะ
โรแมนติกมากคิดดูแล้วกันว่าถ้าได้นอนกระโจมจะเป็นยังไง
เออ
เดี๋ยวนะ
เป็นกระโจมกันฝนนะคะไม่ต้องกลัวว่าเราจะนอนเปียกๆกัน
นี่ค่ะ ข้างในประมาณนี้พี่ก้างระหว่างนี้เดี๋ยวแนนบอกเพื่อนๆกันนะคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทวนใจปะคะระนองใช่ค่ะเราอยู่ที่อำเภอจังหวัดระนองนะคะแล้วก็ถ้ามาถนนเพชรเกษมอะค่ะก็เข้ามาที่ซอย7ท่อประมาณอีก2 กิโลเมตรครึ่งก็จะมาถึงที่บ้านในหมง <laughs> ขอพูดภาษากลาง <laughs> นี่กระโจมสวยมาก
อืม
มีเปลสีแดงๆผูกกับต้นไม้ให้นอนเล่นแล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านนอก
เดินไปนิดเดียวนะคะ
แต่ห้องน้ำก็มีความธรรมชาติก็สร้างมาจากไม้เป็นซี่ๆนะคะ ดูดีดูดี
ในห้องนี้มีครบเลยนะคะทั้งไดร์เป่าผมแล้วก็มีรองเท้าแตะให้ด้วยมีเทียนให้จุดแบบโรแมนติกโรแมนติกแต่ว่าจะไม่มีแอร์เนาะเปิดพัดลมเอาตอน่
เออ ใช คุณชุติมาชุติเหรอคะ อากาศร้อนไหมคะ ตอนนี้เย็นสบายค่ะ เย็นสบาย ธรรมชาติรายล้อมจริง ๆ ค่ะ คุณSWJN นั่งขอโทษนะคะ <laughs> สะกดไม่ถูกจริงแต่ถ้าปิดไว้ให้กันอ่ะเดี๋ยวยุงเข้า
ไม่ได้ อ่ะค่ะ เราจะเปิดไว้ให้ยุงกัดน้องที่เรานอนในห้องนี้
เปิดเอาไว้ ปิดก่อนปิดให้นะคะ
มีความแกล้งน้อง
ไม่โทษ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ มา กระโจมใหญ่จังใหญ่มาก คุณอ้อม นันว่านอนแบบ
สองคนสบาย
สบายสบายเลยอ่ะ เพื่อนๆกันมาแบบสองสามคนอ่ะสองคนกำลังดีนะคะ 1,950นะอันนี้พร้อมอาหารเช้านะคะ
ไปค่ะน้อง
ค่ะไปค่ะ
อุ๊ยเราเจอเจ้าของที่พักตัวจริง
เจ้าของที่พักนะคะ ชื่อว่าน้องฮิปโป
ฮิปโป
ฮิปโปโอ้โห ตัวมันใหญ่นะคะ
ดูเนื้อแน่นมากนะคะ
ใช่ฮิปโปสวัสดีครับ
เขาจะเป็นนักดำน้ำของที่นี่
วันนี้เขาโชว์ดำน้ำเนาะ
ใช่
ฮิปโปนั่งครับ
นั่งก่อนเร็วนั่งก่อนลุก เดี๋ยวให้นั่งก่อนเร็ว
ฮิปโปนั่งครับ
นั่ง
sit
นั่งก่อน
ไม่
ฮิปโปนั่งฮิปโปครับฮิปโปฮิปโปนั่งครับหนึ่งสองสามนั่ง
นั่งนั่งเราต้องให้
เก่งมากเอ้ย
ให้ยังไงเอ่ย
ก็โยนไป
โยนไปฮิปโปไปรับด้วยนะ ไกลมาก
ชอบก้อนหินอะไรอย่างงี้
เอออ๋อนางชอบ แล้วนางก็ดำน้ำเป็น โอ้ฮิปโปเก่ง เอ้ยไม่ต้องกินเด้อ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเมื่อกี้กระโจมแล้วนะคะ มาถึงจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่นันชอบเขาสร้างไว้สำหรับชมวิว
ใช่
กินลมชมวิวขึ้นไปเป็นบ้านต้นไม้ แล้วดูสิ
แต่ว่าห้องนี้ไม่ได้พักนะคะห้องนี้มีแค่เปลอันนึงให้เราไปนอนชิลๆข้างบน
นู่น ด้านบนนี้เลยค่ะ
ส่วนด้านนู้นก็มีระเบียงไม้ให้นอนเล่น
อ๋อ รายล้อมด้วยธรรมชาติและอากาศเย็นๆ ตอนกลางวันอาจจะร้อนไม่เป็นไร แต่พอสักบ่ายสามบ่ายสี่เอาไปเล่นน้ำก่อน เล่นน้ำเสร็จมันก็จะเย็น
ใช่
นะคะ
น้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะเย็นมาก ใสมากด้วย
เอาสุนัขไปได้ไหมครับ เดี๋ยวนั้นถามให้แป๊บนึงนะคะ คุณแจ็คกี้ พี่ก๊อฟขาขออนุญาตค่ะ เอาสุนัขมาได้ไหมคะ มีคนถาม
นะคะระหว่างน้องแนนไปถามพี่ก๊อฟ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวให้มาเล่นกับฮิปโป
เดี๋ยวต้องพามาดูตรงนี้
ค่ะโอเคตอบให้แล้วนะคะ
ตรงนี้เป็น ระเบียงไม้นั่งเล่นได้ก็มานั่งเล่นกับเพื่อนๆมานั่งคุยกันได้ตรงนี้นะคะมีโซฟาลมให้นั่งตรงนี้ด้วย
ค่ะ
แนน
จ๋าพี่
โซฟาลมกัน
โซฟาลม ถ้าใครอยากรู้ว่าโซฟาลมมีที่มาอย่างไร จะเห็นพี่ก้างนะคะ ถ่ายรูปแบบ นึกว่า FHM <laughs> อยู่ที่ภูเขาหญ้าเนาะพี่เนาะ
ใช่
เออสบายโอ้ยใจเย็น อันนี้แล้วก็เนี่ย อยู่กับเสียง โอ้โหพี่ <laughs> พี่แต่คน
พี่ไม่ได้แกล้งน้อง
อยู่กับเสียงลิงหลีดเลไลที่นี่ มันธรรมชาติมากบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านไม้สน เพราะว่าทำจากไม้สน 1,950 เหมือนกันรวมอาหารเช้าเช่นกันค่ะ
ใช่นอนได้ประมาณ3คนนะเห็นมี3เตียงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
โอเค สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านในหมงค่ะ ก็วิธีการเดินทางนะคะ อยู่จังหวัดระนองวิ่งถนนเพชรเกษมมาเลย เข้าซอยซอย7ท่อ แล้วก็วิ่งตรงมาอีกประมาณ 2 กิโลเมตรครึ่งก็จะมาถึงที่นี่นะคะ บ้านในหมงในมงก็คือในป่าในอะไรเมื่อกี้มีคนแซวว่าอะไรนะ
ฮิปโปไปนอนอยู่บนนี้
ฮิปโปไม่ใช่ฮิปโปอย่าเข้าใจผิดฮิปโปอยู่นู่น อันนี้ฮิปปี้ <laughs> ฮิปปี้
ชิลมากเออ
ฮิปปี้ชิวๆ
หวัดด
ฮิปปี้กินลีม สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้เขา
ไม่สนเมิน
อินดี้เขาอินดี้เขาอินดี้ป่ะป่ะป่ะ
ภาษาอังกฤษ
Hi
เฮ้ยภาษาไทยไม่อ่านอ่ะเออเออ
ยอมเขาเลย แล้วเดี๋ยวผ่านมุมตรงนี้ไปก่อน ไปดูบ้านไม้สนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
อยากไปจังคุณณัฐพัฒน์สวัสดีค่ะ พี่นัทนาทีแซวว่าสาวหูคีบ คืออะไรเอ่ย หมายถึงว่ารองเท้า
อ๋อ
ค่ะ ชิวๆค่ะวันนี้
นี่เป็น
คือบรรยากาศมันแบบชิลมาก
บ้านไม้สน
อันนี้ให้ดูหน้าบ้านก่อนนะคะ
นี่นะคะ
บรรยากาศดีมากคุณอาจปะคะ น่าไปเที่ยวจัง คุณชมัยพรมานะคะ คุณวีรวุฒิสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นี่พี่มีคนบอกว่าให้ท่องระนองระยองยะลา5รอบติดคุณประกาศิษย์บอกระนองระยองยะลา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 
ลองระยองระยองลองระยองระยองลองระยองระยอง พอพอ เจ็บคอ
เราก็บาจี้ นี่
เฮ้ยมันโอเคมากถ้าเกิดแบบว่าเราไม่มานั่งชิวๆกันตรงนี้
เออ
แนนซี่อยากนั่งไหม
ได้พี่หนูได้หมดเลย
โอเคเดี๋ยวพี่ถีบลงไป
เฮ้ยไม่อันนั้นหนูไม่ได้แล้วพี่
อ๋อ
<laughs> โอเคก็นี่นะคะสามารถแบบนั่งชิลๆได้
อืมพี่นั่งด้วยได้ค่ะ
นะอันนี้ไม้สนไปดูอี
ไม่นั่งกันเหรอ
กสองหลังดีกว่าอันนั้นจะอัพราคาขึ้นมาแต่ว่ามันจะมีติดแอร์ค่ะพี่
โอเค อืม
เราจะไปดูระเบียงไม้กับระเบียงน้ำ
โอเค
ร้อนไหมคะคุณอู๋ไม่ร้อนค่ะคุณอ้อมคืนนี้ไลฟ์รายการ The Shock ใช่ไหมพี่จะหาไฟฉายไว้คุณพี่ <laughs> คุณพี่รู้ได้อย่างไร <laughs> เรานัดเวลาไว้อะดิจ้ะ
ได้
ก็คุณน้องจะพยายามหาไฟสองหน้าให้พี่หาน้องให้เจอนะคะ คุณพักคณาน่าไปเที่ยวมากค่ะอย่าลืมมานะคะทุกคนถ้าตอนนี้เห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้อยากมาชิลๆแบบพวกเรามาที่บ้านในหมงนะคะจังหวัดระนองค่ะวิ่งถนนเพชรเกษมเข้ามาเข้าซอย7ท่อประมาณ2
อืม
กิโลเมตรครึ่งเมื่อกี้พาไปดู2แบบแล้วอันนี้มาดูแปลงผักก่อนละกัน
ที่นี่เขาปลูกผักกันเองด้วยนะคะ
ใช่
ก็ที่เราทานกันเนี่ยแหละ
นี่จ้ะ ผักสดๆ
ใน อืม
การปลูกผักเองแบบนี้หนึ่งคือมันแบบว่าปลอดสารพิษสองคือเราได้ทานผักที่สดจริงๆมันจะได้แบบหวานกรอบ
ชิมไหมไม่ใช่
ยังเดี๋ยวนั้น <laughs> ที่ต้อง
เอ๊ะ เราเล่น
พี่กังอย่าดีหลายดอกนะทีมน้องตกลำทาน <laughs> น้องกลัว นี่พี่กั้งน้องไม่ค่อยสันทัดอ่ะมันมีอะไรบ้างเราอยากรู้อ่ะ
ฮะ
ผักบุ้ง
พี่สันทัดไหมอ่ะอันนี้ไอ้ต้นหอมต้นหอม
อ๋อฟักทองหนูชอบฟักทอง คะน้าก็อยู่นู่นคือเต็มไปหมดเลย นี่นะคะ
อืมต้นหอม
อยู่ด้านหน้าบ้านระเบียงไม้ค่ะสวนผักแห่งนี้
เป็นที่นอนของพวกเราคืนนี้ด้วย
ใช่ติดแอร์ด้วยเดี๋ยวพาเข้าไปดู นอนได้หลายคนเพราะว่ามันมี2ชั้นพี่กั้งแล้วก็ชั้นบนน่ารักมากได้ถูกพี่กั้งจับจองไปแล้วเรียบร้อย
อืม พี่จองค่ะ
ชั้นบนนอนได้1คนชั้นล่าง2คน
ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
ค่ะ อยู่กันที่บ้านในม่ง ผ่านไหมเนี่ยจะผ่านไหมวันนี้บ้าน
บ้านไหนม่ง
โอเคค่ะต้องให้คนใต้นะคะต้องให้เจ้าของเป็นคนพูดเองหรือบ้านในหมงเนี่ยแหละค่ะก็อยู่
บ้านไหนม่งนะคะ อืม
ใน คือเอางี้ทุกคนน่าจะเห็นจากจอภาพแล้วว่าเราอยู่ในหมงอะพี่กั้งดูดิมันคือธรรมชาติโอบล้อมเราจริงๆแล้วเห็นเราแต่งตัวสวยขนาดนี้โอ้ยคนอะไรวะอวยตัวเอง <laughs> ก่อนหน้านี้เราไปเล่นลำธารมา
แม่น้ำ อืม
น้องมดที่เห็นอินดี้เมื่อกี้มีการแบบเชื่อไหมตีวงสวิงเลยจ้าอยู่ในโดนัทอยู่ในไม่ใช่โดนัท
ห่วงยางเออ
อยู่ในห่วงยางอยู่ดีๆก็ตลบตัวเองเฉยวุบไปอย่างเงี้ยมันหงายหลังไปสนุกสนานกันมากนะคะสาดน้ำเล่นใส่กันก่อนที่จะมาเปลี่ยนโฉม
ใช่ค่ะ เราเล่นกับฮิปโปด้วยนะเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูนี่ดีกว่าบ้านระเบียงไม้ถึงจะเป็นระเบียงไม้แต่มันยังไงพี่กั้ง
มันติดน้ำนะคะ ที่ชื่อระเบียงไม้เพราะว่ามันเป็นไม้เออวิ
ข้อดี ใช่ บ้านไม้เข้ามาดูไหมคะมาดีกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะเราเป็นกุลสตรีเปล่าจริงๆเราแอบ
เราเก็บทุกอย่างเรียบร้อย
ซุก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  <laughs> มาพักที่นี่นะคะที่ห้องนี้ปักหมุดจริงๆ2017โอ้คุณ
โอ้ย
ลันลดาน่ารักมากเลยค่ะบ้านในหมงนะคะนันอยากให้ปักหมุดเพราะว่า activity มันเยอะเมื่อกี้เราไปขูดทานาคาของจริงอะเนาะแช่น้ำร้อนกัน
อืม แช่น้ำร้อน
เดี๋ยวเปิดมาดูระเบียงไหมคะ แล้วนี่ความพิเศษเดี๋ยวพี่กั้งเปิดระเบียงเดี๋ยวนันอยากโชว์นี้มากเลยอะ
โอเค
ระหว่างที่ เปิดระเบียงนั้นจะเปิดเพลงให้ฟัง
ต้องเปิดแค่ประตูเดียวเนอะ ประตูเดียวแล้วกันมา
ตอนนึงนะมันยังไม่เล่น
นี่นะคะ
คิดดูดิคือนันเปิดเข้ามาเจอไอ้เครื่องเล่นเนี้ยนันว้าวมากเลยอะ มันอินกับบรรยากาศบ้านไม้อย่างนี้มากเลยนะคะ โอ้โห ไปคิดดู เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> แล้วก็มานั่งเล่น ได้โปรดอย่าดูสิ่งที่ตากไว้มากนักให้ดูว่ามันเป็นที่ที่เราออกมาระเบียงไม้ก็จริงแต่ก็มองเห็นลำธารแบบนี้ อากาศสบายๆ
ที่นั่งด้วย
คุณเบิร์ตถามว่าควรมาเที่ยวช่วงไหนถ้าช่วงที่ที่นี่จะสวยที่สุดจะเป็นช่วงธันวาคมพฤศจิกาธันวามก่ราคมเพราะว่าเราจะลอยคอล่องแก่งไปได้นู่นสุดปากซอย
อืม ใช
โผล่ไปได้อีกไกลนะคะ
น้ำจะเยอะด้วยนะคะช่วงนั้นแล้วระนองเนี่ยจะเป็นช่วงที่สวยสุดคือช่วงหน้าฝน
ใช่ มันจะเหมือนกับชุ่มฉ่ำเนาะพี่
ใช่
จริงๆระนองก็ฝนแปดแดดสี่ปะใช่ไหมคะ
อืม ใช่แล้วค่ะก็คืออาจจะมาเที่ยวหน้าร้อนแต่วันดีคืนดีคือตกไม่คิดตกด้วย
ฝนเยอะ อืม เออ จริงเหรอพี่ก้างเฮ้ยพี่ก้างมีคนถามว่าคุณประวันรัตน์บอกว่าอากาศช่วงนี้ที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะ เอาจริงๆนะตามตรงเลยร้อนตอนกลางวันอะร้อนแบบร้อนเลยแต่ว่าเดี๋ยวนะเหมือนแนนเปิดเพลงดังไปโทษที ร้อนแต่บ่ายสามบ่ายสี่ก็เริ่มเย็น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ยิ่งได้แบบเล่นน้ำที่นี่ด้วยนะโห
ขอบคุณค่ะพี่ปัง อยากอวดอยากอวดเครื่องเล่น
อยากเอาเครื่องเล่น
อยากอวดอยากอวด แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็คือขึ้นไปนอนได้นะคะ
ใช่กั้งจองเรียบร้อยแล้ว
เออแล้วเนี่ยดู
มันชิลมาก
คือเขาแบบ อันนี้ผีเสื้อสตาฟคือเขาจะมีทุกอย่างที่มันเรารู้สึกว่าเราอยู่กับธรรมชาติแล้วมันโอบล้อมเราไว้จริง ๆนะคะ เดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งที่นี่บ้านในหมงค่ะ ชิลมากจริง ๆ คุณเต้เต้สวัสดีค่ะ คุณราฟาสวัสดีค่ะ คุณรัตนาพรคุณอัญชัน สวัสดีค่ะ คุณโกฝายบอกว่าแจ่มนะคะ
อืมสวัสดีทุกคนนะคะ
อุ้ยคุณอัมพันธ์บอกว่าพิธีกรสวยจุงเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ออกทริปมาที่มีคนชม
<laughs>
สวัสดีค่ะบรรยากาศดีมียุงเยอะไหมครับ คุณนนท์คนเดินทาง พี่เดี๋ยวนะแนนคุณชื่อเหมือนจะเจอกันทริปเชียงใหม่ ไม่มียุง ไม่ใช่ไม่มียุง
อืม มีแต่น้อย
เออ แล้วก็ ก็ฉีดยากันยุงไปเขามีให้จริงๆเขาจะมีในเนี้ยเขาจะมี
ใช่
ที่เป่าผมเขามีให้หมดเลย
เออ
ใช่อุปกรณ์พร้อมค่ะไม่ต้องกลัวเรื่องยุงนะคะ โอเค เราไปต่อไหมพี่
ค่ะ
อีกหลังหนึ่งเดี๋ยวไปชี้ให้ดู เพราะว่าหลังนั้นเป็นหลังแรกของที่นี่ระเบียงน้ำอันนี้ราคา
ได้
2,650 รวมอาหารมื้อเช้านะคะ ไปกันต่อ แจ้งราคาด้วยครับ คุณบางเวลาค่ะ ราคาที่พักต่อคืนคุณใหม่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวบอกทุกคนเลยละกันค่ะ เมื่อกี้ที่บ้านหลังนี้นะคะ 2,650 รวมอาหารเช้าค่ะ ส่วน 2 ที่แรกกระโจมกับบ้านไม้สนนะคะ จะ 1,950 รวมอาหารเช้าเช่นกัน
ใช่
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีหลังนู้น อันนั้นเป็นหลังแรกของที่นี่เลยนะคะ เริ่มต้นด้วยระเบียงน้ำอันนี้ 2,650 รวมอาหารเช้าเช่นเดียวกันค่ะ อาหารเช้าเป็นแบบไหน โทษที
เป็นข้าวต้ม
มันเป็นแบบอาหารเช้าทั่วไปใช่ไหมเป็นแบบเน้น่ข้าวต้มอ่ะ
ใช แต่ว่าจะน่ารักมากจะใส่ตะกร้ามาวางไว้ให้เรา
คือที่เนี่ยเอาจริงๆพอเขาจัดตั้งโต๊ะดินเนอร์พอดีว่าเราติดต่อเรื่องจะทำบาร์บีคิวคือใครอยากจะทานบาร์บีคิวในมื้อเย็นอ่ะก็ต้องแจ้งโทรมาแจ้งก่อนที่จะมาถึงเขาก็จะเตรียมไว้ให้
อืมน่ารักมาก ใช่
ทุกคนมาอย่างขมักเขม้นเด็กเล็กเด็กน้อยมาช่วยงาน
น่ารักมากนะคะ
น่ารักมากจริงๆฮิปโปก็มาฮิปโปคือสุนัขเมื่อกี้นี้นะคะ
ฮิปโปก็มาใช่ไหม ค่ะ
โอเค ครบและสี่หลังที่นี่นะคะ ทั้งหมดในบริเวณบ้านในหมงค่ะ
อืม เห็นอยู่แบบใกล้ๆอย่างเงี้ยแต่ความสุดเป็นความส่วนตัวมาก
ใช่ส่วนตัว
อืม
มีคนแบบคุณประวันรัตน์บอกว่า 2,650 ว้าว ชิวชิวชิวจริงเพราะนี่นอนได้
ชิลจริงค่ะใช
3 คนนะคะ ชั้น่ล่าง 2 ข้างบนอีก 1 ค่ะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปดูตรงโซนที่
ใช่
เขาจัดบาร์บีคิวไว้ให้นะคะ สามารถบอกได้นะคะ อย่าลืมถ้าใครอยากจะปิ้งย่าง มันหอมมาก และบรรยากาศดี ค่ะ เรื่องอาหารเหรอคะทำอาหารได้ไหม อันนี้เดี๋ยวแนนสอบถามเดี๋ยวนะคะพี่ก๊อฟ
ก็ต้องแนะนำว่าติดต่อพี่ก๊อฟไว้ดีกว่าพี่ก๊อฟจะได้เตรียมของอย่างเช่นพวกเตาปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่ใช่ เขามีเตาแนนว่าลองติดต่อเขาได้
อืม ติดต่อพี่ก๊อฟดีกว่าใช่
พี่ เมธค่ะพี่เมธที่นี่ทำอาหารได้ไหมคะถ้าจะมาพักหรือว่าควรยังไงดี
หมายถึงลูกค้าเข้ามา
อ๋อ ให้ลูกค้าทำเองสมมติว่าเราก็เตรียมเตาไว้ให้แล้วก็ปิ้งเองได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเนี่ยประมาณนี้
อ๋อ
อาหารสั่งจากที่นี่ค่ะพี่ อ๋อโอเคเอาเป็นว่าไม่อนุญาตให้นำอาหารเข้ามาแต่ว่าสามารถใช้เตาปิ้งบาร์บีคิวคืออยากปิ้งเองอะทำได้ แต่สั่งอาหารทะเลจากที่นี่นะคะจากบ้านในหมงนี่แหละค่ะนี่เป็นโต๊ะดินเนอร์ของเราในวันนี้เราจะมีการปิ้งย่างบาร์บีคิว
ใช่ ซึ่งเราจะอดใจไม่ไหวแล้ว
โหโรแมนติกปะล่ะ อ๋อโรแมนติกมากพี่ก้าง
<laughs> ไปดูอาหารกัน
โอเคเดี๋ยวเราไป ขอหมุนหมุน มาดูอาหารนะคะในมุมนี้เลยคุณหลินหลินสวัสดีค่ะ คุณติ๊กสวัสดีค่ะหิวคุณอำพันธ์หิวแล้วค่ะคุณหนูนาอยากไปมากมายมานะคะที่นี่บ้านในหมงค่ะบอกทีนึงจังหวัดระนองค่ะวิ่งถนนเพชรเกษมแล้วก็ซอย7ท่อเข้ามา2
น่าทานมาก
กิโลเมตรครึ่งโดยประมาณนะคะนี่เลยในคืนนี้ อาหารของเราห้องพักกี่คนต่อห้องก็คละๆกันไปค่ะเฉลี่ยกันไปเนาะอย่างกระโจมนี่กี่คนคะพี่ที่3กระโจม3แล้วก็บ้านไม้สน
สาม
โอเคเต็มที่หลังละ3คน มีราคา 2,650 กับ 1,950 รวมอาหารเช้า เมื่อกี้
หอมมากเลยอะแนนซี่
นี่กี่อย่างเนี่ยโอ้โห อันนี้สลัดโรลใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้ก็ต้องมีผักของที่นี่ด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เราพาไปดูสวนผักมาแล้ว
แนนซี่เราอยู่ที่พม่าหรือเปล่าอ่ะมีย่างกุ้งด้วยอ่ะ
จะโอ้โหพี่ตายแล้วมุกนี้ไปไม่เป็นเลยอันนี้กุ้งปิ้งหรือเปล่ากุ้งย่าง
อันนี้ <laughs> อันนี้อาหารพม่าของแท้เลยนะ
นี่อะไรนี่อะไร
อันนี้อะไรอ่ะพี่
อันนี้ยำใบชาของพม่าเขาใช
ยำใบชา
่
ทานาคายังไม่พอยังเอายำใบชามาอีก
ใช
เหมือนได้อ่ยู่พม่าเลย
อืม
ใบเหลียงผัดไข่
ผักเลี้ยงผัดไข่โอ้โหเมนูนี้ชอบอาหารพื้นเมืองนะคะต้องเป็น signature ของระนองเลย
เนี่ย
อันนี้เหรอคะคุณพี่ขาไก่อันนี้เรียกว่าเมนูอะไรคะพี่เมธ
ไก่
มาซาล่าไก่
ไก่มัสลา
โอ้โห
อ๋อ
แล้วแกงต้มอันนี้คืออะไรเอ่ย
ใบเหลียง
แกงเหลียงใบเหลียงเหมือนเดิมเหมือนกันใช่ไหมจ๊ะอันนี้
ใช่ครับใบเหลียง
ใบเหลียงโอเค แล้วก็อันนี้เราจะเรียกว่าอะไรดีอะเบคอนห่อกับ
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทองคือเป็นโซนซีฟู้ด
ไม่พอนะมีสลัดมีผลไม้ให้ด้วยนะคะ
ผลไม้นี่ฉ่ำมากเดี๋ยวจะให้ดูผลไม้ที่เขาเตรียมมาโอ้โห
ใช่
น่าทานผัดผักเลี้ยงของโปรดค่ะคุณนุ่นบอก
มายืนตรงนี้หน่อย
ค่ะ บรรยากาศสุดฟินฟินจริงๆ คือเสียงแมลงที่เห็นนี่เราไม่ได้เปิดเทปไม่ได้อะไรมันคือบรรยากาศธรรมชาติที่นี่แมลงก็
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติธรรมชาตินะคะนี่พี่ค่ะ โหจากกทมเลยเหรอ จากกทมแล้วก็6 ถึง 8 ชั่วโมงเลยค่ะมาถึงที่นี่พอๆกันกลับไปเชียงใหม่เลยค่ะ
แต่ว่าก็มีเครื่องบินนะ
ถ้าไปคนเดียวพักบ้านระเบียงไม้หรือระเบียงน้ำได้ไหมคะคิดราคาอย่างไรก็เป็นราคาปกติของที่นี่แต่ว่าสามารถมาได้ค่ะเข้าใจแบบบางทีเนาะมาคนเดียวสันโดษ
คนเดียว
มานั่งอ่านหนังสือชิลๆมาล่องลอยคอได้ค่ะมากี่คนก็ได้เดี๋ยวฮิปโป
อืม
มีฮิปโป
<laughs> ปนเพื่อน
ฮิปโปคือสุนัขที่น่ารักของที่นี่เดี๋ยวไปกอเทปดู
อืมห้อง
เราไปดูโต๊ะดินเนอร์ของเราวันนี้ดีกว่านะคะ คุณรุมซิปสวยคนรีวิวนะโอ้โห
สุดยอด
เดี๋ยวหนูจัด
ทางนี้ทางนี้อ่ะ
<laughs> โอ้โห
นี่มีเครื่องดื่มมาให้เราด้วย
ดูเป็นแขกคนสำคัญมากๆเลยพี่
จานน่ารักมากนะเป็นลายดอกไม้
ใช่
จริง
เขาแบบแคร์ทุกอย่างเลยนี่อุ้ยร้อน
ๆจริงเหรอ
ไม่หนูล้อเล่น
โอ้ย
<laughs> ย้ำอีกทีนึงเราอยู่ไหนพี่กั้งคะ
เราอยู่ที่บ้านในหมงนะคะจังหวัดระนองนะคะ
ใช่ค่ะ ก็วิ่งถนนเพชรเกษมเข้าซอย7ท่อ
อืม
มา2 กิโลเมตรครึ่งนะคะถ้าสงสัยยังไงก็เดี๋ยวติดตามกับชิลไปไหน แล้วก็เดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมบอกให้ราคาที่พักแบ่งเป็น2ราคาที่พักมี4ห้องนะคะ2ห้องเนี่ย
ใช่
1,950 บาทรวมอาหารเช้าอีกราคาหนึ่ง
ใช่
2,650 บาทรวมอาหารเช้าเช่นกัน ค่ะใช่ปะ1950กับ 2650โอเคอยากทานบาร์บีคิวปิ้งย่างก็แจ้งล่วงหน้าเท่านั้นเองนะคะแล้วก็กิจกรรมที่นี่เมื่อกี้แช่น้ำร้อนกันทำต้มเตาฟืนแช่น้ำร้อนทานาคาขูดเองเลย
ใช่ค่ะ อืม อืม
ล่องแก่งเล่นน้ำในลำธารลอยคอกันไป สนุกสนุกสนุกคือแบบมันเปลี่ยน feel บ้างเนาะมาแบบน้ำเย็นๆกันบ้าง
อืม
<laughs> หนูบ่นตลอดพี่กังหนูหนาวหนูหนาวหนูหนาวกังเอาเลยค่ะช่วยน้องมากซัดน้ำเข้ามาเต็มที่ขอบคุณมากมาสคาร่าไหล
แล้วก็แกล้งพี่ลากพี่ไปไว้ในดงลูกออส
<laughs> พี่มาแล้วหนูจ้างเด็กเสิร์ฟมา
สวัสดีครับสาวๆ
ไอ้คนนี้จ้างมาเท่าไหร่อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะฮะผู้ชมชาวชิลไปไหนทุกคนนะฮะ
คนเดิมคนเดิมไม่ใช่ใครที่ไหน
เด็กเสิร์ฟของแนนซี่เนี่ย หน้าตาดีขนาดนี้เลยเหรอครับแหม
โหตายแล้วอยากจะเอาน้ำจิ้มราดหน้า
ล้อเล่นไหมฮะล้อเล่น โอเคนะฮะ
คุณเบส ChillGuide ขออัญเชิญค่ะ
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
ผมว่ากุ้งมา3ตัวพอดีเลยนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หนูกินกุ้งไม่ได้
<laughs> ผมรู้ว่าแนนซี่กินไม่ได้ไง
ทำไมเบส มันร้ายค่ะหัวหน้า ใช่นางกินกุ้งไม่ได้เอาเลย
นะฮะ เฮ้ยเรามีไวน์ด้วยวันนี้ โอ้โหดู
นะ
ไฮโซนะครับ
อ๋อทานไม่เป็นอ่ะ
คุณค่าที่คุณคู่ควรนะครับผม
เออ โอเคก็เดี๋ยวคืนนี้เรานัดกันไว้กี่โมง
2 ทุ่มนะ
สองทุ่ม
2 ทุ่มทำอะไรต่อ
อย่าลืมนะฮะ ฝากเนื้อฝากตัวนะฮะ คืนนี้เราจะมาร้องเพลงชิคๆชิลๆกันเหมือนเดิมนะครับผมกับผมเบสนะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็พี่กั้งแล้วก็แนนซี่ด้วยเนาะ 3คนเหมือนเดิมนะ
ใช่ค่ะซึ่ง เราก็ทำหน้าที่ได้ดีนะคะปล่อยน้องมันเล่นไปร้องไป <laughs> ได้เราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ถ้าเราจำเนื้อได้
นะฮะแต่ แบบว่าขอรับประทานอาหารก่อนละกันเนาะเติมพลังกันก่อนนะฮะ
อืม โอเคค่ะถ้ายังไง ก็
แล้วก็เจอกัน
ค่ะ
เจอกันเนาะ
เดี๋ยวเจอกันคืนนี้2 ทุ่มนะคะโดยประมาณติดตามแล้วเรามาร้องเพลงก่อนนอนกันค่ะ
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม
กินไปเลย
กินละไม่ไหว
ใช่กิน
กินไปเลยกุ้งอ่ะ
รู้ว่าเนี่ยว่ายิงกุ้งไม่ได้
นิสัยไม่ดี
รู้รู้รู้พี่รู้
มันรู้ด้วยมันบอกมันรู้
เฮ้ยพี่ชอบมากเลยอะเสียงแบบ
อืม